มาดูประเด็นร้อนของโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กันบ้างนะครับ คือการเข้ามาของเจ้าปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นี้เนี่ยจะลดคนงานไปขนาดไหน มันจะสามารถเข้ามาแทนบุคคลได้เยอะขนาดไหนกันบ้างนะครับ ต้องบอกแบบนี้ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงมี disruption เยอะมาก และยังไม่มีครั้งไหนนะครับที่มันเปลี่ยนชนิดที่เรียกว่าทำให้เกิดการตกงานอย่างมหาศาล เพราะยังไงท้ายที่สุดมนุษย์เองที่สามารถปรับตัวได้ก็ยังคงยืนอยู่ได้ในตลาดแรงงานด้วยนะครับ เรามาดูรายงานข่าวกันบ้างเขาบอกว่าเอลอน มัสก์เองถือได้ว่าเป็นหนึ่งบุคคลนะครับที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ตัวเขาเองยืนยันบอกว่าที่สุดแล้วเนี่ย AI จะทำให้มนุษย์บางคนจะถึงจุดที่ไม่มีงานทำอีกต่อไปนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเลยแกบอกว่าบาง job หรือว่าบางงานนั้นจะไม่จำเป็นต้องใช้มนุษย์แล้ว no job is needed นะฮะ ความคิดเห็นแบบนี้นะครับถามว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนไปดูนะครับผลการศึกษาล่าสุดของบางสถาบันกันบ้าง เช่น Resume Builder รายงานบอกว่าเขามีการวิเคราะห์กลุ่มผู้นำธุรกิจ เจ็ดร้อยห้าสิบ รายที่ใช้ AI สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือประมาณ หนึ่งใน สาม บอกว่า AI เข้ามาแทนที่พนักงานในปี สองพันยี่สิบสาม บ้าง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยบอกว่าจะมีการปลดพนักงานในปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะการเข้ามาของปัญญาประดิษฐ์ อย่างไรก็ตามครับ ผู้เชี่ยวชาญจำนวนหนึ่งจากหลายสำนักบอกว่า ถึงแม้ว่า AI จะทำให้คนตกงานจริง แต่มิได้หมายความว่าคนนั้นไม่มีความจำเป็นในการทำงาน จูเลีย ทูธแคร์ ซึ่งเป็นนักกลยุทธ์ Resume แล้วก็อาชีพของ Resume Builder ทำงานวิจัยล่าสุดบอกว่าตัวเลขทางวิจัยนะครับของทางบริษัทอาจไม่สามารถสะท้อนภาพรวมธุรกิจได้ ปัจจุบันก็ยังมีองค์กรหลากหลายครับ บางทีก็ดั้งเดิม บางทีก็ขนาดเล็ก ที่เขาไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเหมือนรายใหญ่บางราย จำนวนแรงงานที่จะตกงานจากการ lay off นะครับ เป็นความจริงที่ชัดเจนว่าเลี่ยงไม่ได้แหละครับ แต่ว่า AI ก็สามารถทำให้กลุ่มผู้นำธุรกิจปรับโครงสร้างและนิยามคนที่จะเข้ามาทำงานได้นะครับ มีความหมายว่าถึงแม้มีคนตกงาน แต่ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถเขาก็ไปทำงานแทนนี่แหละครับ อเล็กซ์ ฮูด ประธานเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ Asana เป็นซอฟต์แวร์จัดการโครงการทำงานร่วมกันนะครับ ประมาณการบอกว่าครึ่งหนึ่งที่ใช้ในการทำงานก็คืองานที่เกี่ยวกับงาน work about work ในที่นี้มีความหมายถึงการอัปเดต status การสื่อสารข้ามแผนก cross departmental communication และส่วนอื่นๆทั้งหมดที่มิใช่ core หลักนะครับที่ใช้ AI เป็นตัวขับเคลื่อน เป็นทักษะเหล่านี้นะครับที่ต้องอาศัยมนุษย์คือคนเข้าไปจัดการฮูดบอกว่าถ้าทักษะนี้นะครับก็คือทักษะในการสื่อสารข้ามแผนกนี้นะครับมี AI เข้าไปแทนได้นะครับถ้าเกิดแบบนั้นจริงมันคงดี แต่ตอนนี้มันยังปลดล็อกสิ่งนั้นไม่ได้ มีความหมายว่าบางส่วนเองเนี่ย AI ยังไม่สามารถแทนมนุษย์ได้ ในความเป็นจริงและอาซาน่ามองว่า AI ไม่สามารถเข้าไปแทนมนุษย์ได้ทั้งหมด แต่จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพและศักยภาพการทำงานของมนุษย์มากกว่า ทีนี้ข้อมูลจากรายงานสถานะ AI นะครับในที่ทำงานของปีนี้ สองพัน ยี่สิบสาม Asana พบว่า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพนักงาน ระบุภาระงานของพวกเขานั้นสามารถใช้ AI ในการทำงานแทนได้ พูดง่ายเห็นมันเป็นเครื่องมือครับ ไม่ได้เห็นว่ามันจะเป็นภัยคุกคาม ทีนี้มุมมองของ Asana บอกปัญญาประดิษฐ์นี้ ได้รับการพัฒนาในแนวทางที่เรียกว่า AI ที่เน้นมนุษย์เป็นศูนย์กลาง คำนี้คำนี้ดีนะครับ ก็คือคำว่า human centered AI พูดง่ายมันเกิดมาเพื่อช่วยมนุษย์นี่แหละครับ สิ่งนี้ช่วยปรับปรุงความสามารถและการประสานงานของมนุษย์ ไม่ใช่การใช้ AI เข้าไปแทนที่มนุษย์นะครับ ทีนี้ ข้อมูลของ ยู เอ็น สหประชาชาติบอกว่าพนักงานออฟฟิศก็ดี clerk หรือว่าบรรดาเสมียนก็ดี ที่คิดเป็นสัดส่วนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั้งหมดทั่วโลก ยอมรับว่าเครื่องมือในการวิเคราะห์นะครับ และการสื่อสารเปลี่ยนเส้นทางงานความรู้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Generative AI ควรได้รับการพิจารณาว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนะครับต่อเนื่องยาวนานนี้ อย่างไรก็ตามรายงานของ ยู เอ็น เตือนบอกว่าความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงเทคโนโลยี AI เป็นสิ่งที่น่าห่วงมากกว่าครับ รายงานของปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสอง พบว่า หนึ่งในสาม ของประชากรโลกคือประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ดังนั้นครับ เรื่องเกี่ยวกับผลกระทบของ AI ต่อการเลิกจ้าง การปรับโครงสร้างงานที่จะเกิดขึ้น จำเป็นต้องพูดคุยถึงเรื่องความแตกต่างเทคโนโลยีที่มีและไม่มีเนี่ยรวมอยู่ด้วย ขณะเดียวกันนะครับ ในฐานะแรงงานยุคใหม่ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าแรงงานเหล่านี้ต้องปรับตัวครับ เพื่อเปิดรับสภาพแวดล้อมการทำงานที่มี AI เข้ามาเป็นส่วนประกอบหนึ่งด้วย นอกเหนือไปจากการพัฒนาทักษะให้สามารถทำงานร่วมกับ AI ได้อย่างคล่องแคล่วด้วยนะครับ แรงงานทั้งหลายต้องมีการพัฒนาทักษะใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เตรียมใจเรียนรู้เรื่องใหม่ๆตลอดเวลา เพราะยกตัวอย่างแบบนี้ ซอฟต์แวร์ที่เรียนรู้เมื่อ ห้า ปีที่แล้วอาจจะหมดอายุไปแล้วก็ได้ ดังนั้นต้อง relearn บางครั้งถึงขนาดต้อง unlearn บางคนก็เรียกว่า unskill และ reskill นี่แหละครับ ขณะเดียวกันตำแหน่งงานด้านการวิจัยวิเคราะห์ข้อมูล สอดคล้องกับระบบอัตโนมัติ AI ต้องการมากขึ้นนะครับ เพื่อทำให้คนนั้นเข้าใจการดำเนินการของ AI ผู้เชี่ยวชาญบอกบรรดาพนักงานทั้งหลายที่ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่า AI จะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมตัวเองอย่างไร ต้องข้อแรกก่อนทำความเข้าใจว่ามันคืออะไร เตรียมตัวหาทางรับมือและใช้ประโยชน์จากมันให้ดีขึ้น ดีกว่าที่เดินหน้าเข้าไปแล้วบอกว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับเรา ที่สุดก็ถูกมันซัดไปจนกระทั่งในที่สุดแล้วครับ ทีนี้ผู้เชี่ยวชาญสรุปยืนยันบอกว่าการเลิกจ้างครั้งใหญ่อาจจะเกิดขึ้นอันเป็นผลมาจากเทคโนโลยี AI แต่ว่ามันไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ใดๆบ่งชี้เลยนะครับว่าการเข้ามาของเทคโนโลยีใหม่ๆจะเกิดการว่างงานจำนวนมหาศาลครับ ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเห็นว่าแรงงานของบุคคลที่มีความสามารถและสามารถปรับตัวได้นะครับจะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้คนนั้นมีมูลค่าที่สูงขึ้น มีความสามารถในการผลิตมากขึ้น และสามารถที่ใช้ AI ได้ แต่มันขึ้นอยู่กับมนุษย์แหละครับ ที่จะต้องเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์มันได้อย่างเต็มที่ แทนที่จะอยู่เฉยๆ และปล่อยให้มันเข้ามาแทนที่พวกเราละครับเฟิร์นครับ
ถึงมีคำกล่าวนะคะว่าจริงๆแล้ว AI ไม่ได้เข้ามา disrupt คนทำงานนะคะ แต่ว่าคนทำงานที่ใช้ AI จะมา disrupt คนทำงานที่ไม่ใช้ AI นะคะ ดังนั้นวันนี้เราลองดูนะคะว่าเราได้ใช้ AI เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานเราบ้างแล้วหรือยังนะคะมีโอกาสพูดคุยกับหลายท่านที่ใช้ AI เข้ามาในกระบวนการทำงานต้องบอกว่าหลายครั้งก็ต้องร้องว้าวด้วยเหมือนกันนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ